ในชุดถวายมือ ขอเสียงปรบมือเป็นแรงเชียร์ใจสักครั้งณบัดนี้ครับท่าน
สาธุ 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 ข้าแต่พระภูมิเจ้าที่ แม่ธรณีเจ้าทาง เจ้าน้ำเจ้าท่า เจ้าป่าเจ้าเขา และสิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน ซึ่งมีทวยเทพเทวาอารักษ์ ปกปักรักษาพี่น้องและทางวัด คืนนี้ พวกข้าพเจ้า ลิเกน้ำเพชรมรกต มาเปิดฉากทำการแสดง รับใช้เป็นท่าสายตา ของคุณพ่อคุณแม่ และ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่สิงสถิตณสถานที่แห่งนี้ ขอให้ท่าน จงมารับรู้ และมารับ การรำ ถวายมือ ในคืนนี้ด้วย ขอให้พวกเรา ลิเกแห่งที่ราบสูง เมืองหญิงไทยใจกล้า ผ้าไหมดี มีโคราชปราสาทหิน ดินด่านเกวียน ต่อท้ายด้วยเหรียญหลวงพ่อคูณ ทำการแสดงคืนนี้ ขอให้ อย่ามีอุปสรรคในการแสดง และขอให้ผู้ชมที่เคารพรัก ซึ่งมาทำบุญในคืนนี้ จงร่ำรวยถูกหวยลอตเตอรี่เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกท่าน และขออนุโมทนา กับ เศรษฐีโรงทานนะครับทุกท่าน ซึ่งนำข้าวปลาอาหาร มาให้ พี่น้องซึ่งมาทำบุญภายในวัด และแม่ครัวจ๊ะแม่ครัวจ๋า กับข้าวกลับมาอร่อยอร่อยนะครับ ให้บริการนะครับและต้อนรับพวกเรา ชาวลิเกน้ำเพชรมรกตเมื่อเย็นนี้นะครับขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับ เราหวังแรงเชียร์แรงใจ แรงศรัทธา จากมหาชนที่เคารพรัก ซึ่งชอบศิลปะในด้านร้องด้านรำ คงจะมายืนและนั่งประดับเกียรติ ให้กับน้ำเพชรมรกต ในรอบค่ำของคืนวันนี้ เมื่อชมลิเก และ เต้นรำวงแล้วนะครับอย่าลืมนะครับ ทำบุญ กับทางวัดด้วย นะครับเพื่อช่วย สร้างสายทานบุญให้กับตัวเอง วันนี้ ท่านเป็นผู้ให้ และสักวันหนึ่ง ท่านจะเป็นผู้รับอย่างยิ่งใหญ่ เพื่อเสริมบารมี ให้กับตัวท่านเอง ตอนนี้เพลงเร็วเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วันนี้ เพิ่งวันที่สอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปีนี้เป็นปีทองของพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่าน มีแต่ความก้าวหน้า มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ท่านที่มาทำบุญทำกุศล ในวันนี้นะครับ วันนี้ ท่านจะได้พบกับพระเอกไทยทีวีสี ช่องเก้า พระเอกดารารับเชิญ คือพระเอกมนตรีรุ่งรังสรรค์ และติดตามมาด้วยพระเอกผู้บุกเบิกและสร้างสรรค์ผลงานด้านหน้าเวที คือพระเอกน้ำเพชร มรกต และติดตามด้วยพระเอกดาราเจ้าบทบาท คือพระเอกวิชาญพระขันชัย ดาวตลก อีกสามท่านด้วยกัน วันนี้ ศิลปินทุกนายนาง มาทำการแสดงรับใช้เป็นท่าสายตานะครับวันนี้ ถูกใจบ้าง ไม่ถูกใจบ้าง ก็ต้องขอกราบประทานอภัย แต่ที่แน่ๆ เราหวังซะเหลือเกินว่าพี่น้องซึ่งนั่งประดับเกียรติให้กับน้ำเพชรมรกตนี้คงจะมีน้ำใจแรงศรัทธานั่งชมจนกว่าจะถึงรุ่งสางของวันใหม่กันเลยทีเดียว ลิเกที่ราบสูง ทำการแสดงสว่างนะครับ ท่านผู้ชมไม่ลุกเราไม่เลิก เราจะพยายามทำการแสดงเร็วทันใจไวทันตา ช้าก็ช้าแบบมีเหตุผล เร็ว ก็เร็วแบบมีเหตุผล อยากชมการแหล่ขอมาได้เลยนะครับพระเอกวิจารณ์พระขันชัย และอยากชมการร่ายรำขี่ม้าควงทวนพระเอกมนตรีรุ่งรังสรรค์น้อมรับอยู่แล้วนะครับวันนี้นะครับ พระเอกมนตรีรุ่งรังสรรค์นะครับทำการแสดง แห่งไทยทีวีสีช่องเก้าและช่องห้านะครับมานะครับหลายต่อหลายปีที่ผ่านพ้นไป และโรงละครแห่งชาติก็เคยทำการแสดงมาแล้วนะครับ
สัญญาณการไล่ลำถวายมือเพื่อสักการะต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ขอให้บุญบารมีของพระเดชคุณท่านหลวงพ่อวัดมหาโพธิ์จงปักปักรักษาพี่น้อง ที่มาชมลิเกทีมงานของพระเอกน้ำเพชรมรกตขอให้มีแต่ความรวยเฮงเฮง ขอเสียงปรบมือใจสักครั้งครับท่าน ขอกราบขอบคุณครับ ขอบคุณพี่น้องขอบคุณคณะกรรมการ ขอบคุณบรรดาปู่ย่าตายาย ที่รักยิ่งของทีมงาน นะครับถึงแม้ว่ารางวัลน้ำใจจะยังเดินทางมาไม่ถึงไม่เป็นไรแค่เสียงปรบมือก็เป็นเสียงใจกับทีมงานแล้วขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวเอาละครับช่วงต่อไปนี้ ก่อนที่พบการแสดงลิเก เราก็จะให้ท่านได้ฟังเพลงคอนเสิร์ตเล็กๆน้อยๆนะครับ ประมาณสักหกเพลงนะครับไม่ร้องมากจนเกินไปนะครับให้ท่านได้สนุกสนานกันนะครับ